ทุกคนกลับมาพบกับการได้อีกแล้วนะคะ วันนี้บอกเลยว่าหัวข้อของเราร้อนแรงมาก เหมือนกับชื่อคลิปเลยค่ะ เพราะมีข่าวลือสะพัดว่า ประตูสวรรค์และนรกกำลังจะเปิด ในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ เรื่องนี้มันคือยังไงคะคุณอ่อง ฟังดูน่ากลัวเหมือนสงครามจักรวาลเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณคานดา และสวัสดีเพื่อนๆผู้บุกเบิกทุกคนครับ ใช่ครับ ข้อมูลชุดนี้เปรียบเปรยไว้ค่อนข้างดุเดือดทีเดียว คือมันเป็นเรื่องของการตัดสินชะตาในฝั่งยุโรปครับ โดยเฉพาะการปะทะกันระหว่าง 2 แนวคิดใหญ่ คือ GCV หรือ Global Consolidated Value กับกฎหมาย MiCA ของยุโรปครับ
อ๋อ GCV การดาเคยได้ยินค่ะ ที่ชาว Pi Network พูดถึงบ่อยๆ แล้วในเอกสารนี้เขาเปรียบเทียบสองฝั่งนี้ไว้น่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ในมุมมองของชุมชนที่สนับสนุน GCV เขาเปรียบ GCV เหมือนแสงสว่างจากสวรรค์ครับ เป็นวิสัยทัศน์ของสกุลเงินดิจิทัลที่ต้องการความโปร่งใส และต้องการเปลี่ยนระบบการเงินโลกให้ดีขึ้น เปรียบเหมือนถือดาบแห่งความจริง และหนังสือขาว GCV เป็นอาวุธครับ
ฟังดูเป็นฮีโร่เลยนะคะ แล้วฝั่งตรงข้ามล่ะคะ เจ้ามีก้านี่คือตัวร้ายเหรอคะ
ในบริบทของเอกสารชุดนี้ เขาเปรียบ MiCA หรือกฎหมายตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นว่าความมืดมิดครับ เขาบอกว่ามันคือกฎระเบียบที่เหมือนกับดัก ที่จะเข้ามาล็อกคอเว็บ 3.0 และพยายามผูกขาดคริปโตเคอเรนซีครับ ซึ่งถ้าทางยุโรปยอมรับ MiCA เต็มรูปแบบ ก็มีความกังวลว่าพายอาจจะเหลือแค่เศษเสี้ยว และถูกจำกัดสิทธิ์ครับ
โห ถ้าเป็นแบบนั้นก็น่ากังวลจริง ๆ ค่ะ เหมือนกับว่าฝั่งหนึ่งคืออิสรภาพ อีกฝั่งคือการควบคุม แล้วแบบนี้ทางฝั่ง GCV มีทางสู้ไหมคะ
มีครับ ในเอกสารระบุว่า แม้จะมีการขัดขวางหรือเล่ห์เหลี่ยมต่างๆ แต่นักรบ GCV ยังมีความหวังครับ โดยมีการพูดถึงระบบ QFS หรือ Quantum Financial Systems ที่พร้อมจะทำงาน และยังมีมาตรฐาน ISO 20222 ที่เปรียบเหมือนยักษ์ใหญ่ ที่กำลังรอตื่นขึ้นมาสนับสนุน GCV เพื่อชัยชนะครับ
แสดงว่าวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ ถือเป็นวันสำคัญมาก ๆ เลยสินะคะ
ใช่ครับ มันถูกมองเป็นวันแห่งการตัดสินครั้งสุดท้าย ว่าทิศทางของสกุลเงินดิจิทัลในยุโรปจะไปทางไหน ระหว่างเสรีภาพกับกฎระเบียบที่เข้มงวดครับ
ขนลุกเลยค่ะ ต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะสำหรับชาว Pi Network ทุกคน เอาละค่ะเพื่อนๆ ฟังแล้วคิดเห็นยังไงบ้าง เชื่อมั่นใน GCV หรือกังวลเรื่อง MiCA คอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างหน่อยนะคะ
ครับ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ครับ
และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดอัปเดตสำคัญสำคัญแบบนี้สำหรับวันนี้การดาและคุณอ่องต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ